สวัสดีครับ วันนี้วันที่สองสิงหาคมวันสุดท้ายแล้ว โอเคโอเค
ผมกับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
เออ เรื่องวันนี้วันนี้มาทันช่วงเช้าสองสามเรื่องแล้วก็จะเป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายที่ชอบชอบจะมีอโลหะของสุภกิจเสริกสุวรรณ คือแบบ คือคือผมไม่เข้าใจประเด็นหนังนะแต่ชอบมาก <laughs> มันเหมือนรายการญี่ปุ่นที่มันไปแกล้งคนน่ะ
นะฮะ
เออแล้วมันแบบ คุณน่าจะท่วมโลกแล้วน่าจะท่วมโลกแล้ว
ฮะเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เออเอออะไรอย่างนี้เออเออชอบฮาดี ไม่ไม่เข้าใจหนังแต่ชอบ
อืม
แล้วก็ มี เอ่ออาหารสามหมู่
ครับ
ของอนุชิตอะไรเนี่ยมาวะพรหมใช่ไหม
ครับ
อืมคือดู คือผม คือโดยโดยตัวหนังผมชอบการ การแสดงของทั้งสองคนเข้าเล่นเข้ากันดีมากแล้วก็ แต่สัญลักษณ์ที่ใช้มันแบบดูโจ่งแจ้งไปหน่อยแบบหั่นมะเขือยาวอะไรอย่างเงี้ยเออมันโจ่งแจ้งไปหน่อย
อืม
แอมเฟตามีนอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน
<laughs>
ขำจนเหนื่อย เออคือหนังจริงใจมาก <laughs> จากสีมันตรงถอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ในห้องในห้องฉายก็คืนเคงกันมาก
ถีบ ถีบเด็กบีบคอเด็ก แบบว่าเออแล้วแล้วที่ชอบเป็นพิเศษคือ ซี จี เด็กเด็กขยับตามเอาเอาปากเด็กขยับแล้วแบบพ่อขายาเสพติดมันไม่ดีนะคะแล้วคุณพ่อไปแล้วหนูจะอยู่กับใครล่ะคะ <laughs> เออฮามาก รู้ที่ฮาที่ฮาสุดคือไอ้ตอนสุดท้าย
เด็กที่
finale อ่ะ
อืม
เป็นพ่อแม่มายืนมายืนเรียงกันแล้วก็บอกว่า เราร่วมกันต้านยาเสพติด
แล้วก็จบเอาอย่างนั้นเลย
เราก็จะบอกเป็นอย่างนั้นทุกคนฮาคืนมาก
อ่า
อืม แล้วก็ เรื่องสุดท้ายที่ชอบชอบมากๆชอบสุดๆอีเลือดเดือดทะลุพิกัดคลั่ง
ครับ
ไม่ไม่เสียแรงที่อุตส่าห์ดันด้นมาดูเรื่องนี้อุตส่าห์รอเป็นโปรแกรมเดียวของโปรแกรมที่หกสิบสี่ที่ชอบ
ครับ
อืม คือ <laughs> หนังวายป่วงมากมีไส้ด้วยมันแล้วแบบเออ คือหนังมัน entertain มากอ่ะ
ครับ
อืมความ entertain ในหนังสูงมาก
อืม
ที่ไม่ชอบก็มีเหมือนกัน ไม่ชอบก็มีเหมือนกัน
อ่า
ที่ไม่ชอบคือแอบดูกองถ่ายเบื้องหลังกองถ่ายนักศึกษาคือเหมือนคือเหมือน footage เบื้องหลังใน ดี วี ดี แล้วมาตัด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 ใส่กันแล้วแบบ คือมันจะเล่าอะไรก็เล่าไม่ได้สักอย่างอืม แล้วก็ คือถ้าถ้าจะบอกว่าเป็นเบื้องหลัง เป็นเอาไปทำเป็น special feature เบื้องหลังจะที่เอาไปอัพขึ้น YouTube อะไรมันอาจจะดู work กว่านี้ไม่ใช่หนังที่แบบเขามาฉายเทศกาลอืมน่าจะ work กว่า แล้วก็
อืมอืม
เอ่อ ไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ อิ่มอุ่น
อิ่มอุ่น
อืมอิ่มอุ่น อิ่มอุ่นมัน คือถ้ามันหนังหนังมันน่าจะดีกว่านี้ ถ้าแบบมัน location มันอยู่ที่อุดรธานี แล้วทุกคนพูดลาวหมดเลย มันน่าจะสมจริงกว่า
ครับ
อันนี้คุณพยายามพูดไทยแต่แบบไทยสำเนียงลาว ซึ่งมันดูแบบไม่ใช่อ่ะ มันดู fake มันเลยดูดูแล้วมันไม่เชื่อ ไม่เชื่อเลยล่ะ อืม แล้วมีสสมายืน <laughs> ซื้อพวงมาลัย
ซื้อพวงมาลัยสองพวง
แล้วพวงมาลัยเหี่ยว <laughs> อืม แต่ภาพบางบางช็อตก็สวยนะ อย่างช็อตแม่ล้มอยู่ในนาอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมไม่รู้เหมือนกันว่าสสเขาซื้อไปแล้วเขาจ่ายเงินหรือเปล่า
เออเขาคงไม่จ่ายหรอกเขาคงหยิบมาแล้วก็เอาคืนนั่นแหละ cut cut เสร็จเขาเอาคืน แต่ช็อตเอ๊ะช็อตแม่ล้มอยู่ในนาอะไรอย่างงี้ในอะไรเอนาเออสวยดีโอเค
ครับผม
หมดแล้วครับ
ครับโอเคครับ ขอบคุณพี่ตุ้ยครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อ่ะ
ครับพี่อันวาครับ
โอเคครับ
ขอบคุณ
อันวาครับ วันนี้ว่าไงดี
วันนี้แหละครับ
ได้ดูโปรแกรมไหนครับ
ก็มาโปรแกรมโปรแกรมตอนบ่ายสาม
ครับ
แล้วก็ ช่วงห้าโมงไม่ได้มาแล้วก็มาอีกทีทุ่มหนึ่ง ก็ วันนี้นะครับ ก็มาดูอภัยมณี
อืม
ก็แต่ดูดูอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ดู เพราะว่าดูมีแววท่าทางจะน่าเบื่ออย่างแรงเลยออกไปข้างนอก <laughs> แต่วันนี้ชอบเรื่องเนี้ยอีเลือดเดือดทะลุพิกัดคลั่ง <laughs> จริงจริงจริงดูมาแล้วในรอบหนึ่งในฟิวแต่จอมันเล็กไงก็มาดูจอใหญ่อีกรอบหนึ่งก็เออมันมันบ้าดี แล้วก็ได้ข่าวว่าใช้เลือดเอ้ยใช้ไส้หมูของจริงด้วยใช่ปะเออเออแต่รู้สึกแบบ
อืม
<laughs> บอกไม่ถูกอะแต่แบบเออรู้สึก ยังไงไม่รู้อะ <laughs> แต่เห็นไส้หมูแล้วยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่แบบ โอเคโอเคชอบชอบมันบ้าดีแล้วก็
ครับ
ไอเนี่ยเฮียนมากเลยแอบรักเธออยู่ไม่รู้แล้วจริง
เอ้ยแต่เขาแต่เขาบอกตั้งต้นเลยนะพี่ว่าตามสูตรทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเออเออรู้
อย่าคาดหวังนะ
อืม
เยอะคือไม่ได้คาดหวังแต่ว่าหนังมันดิบอะมันดิบแบบ เหมือนแบบเหมือนมันไม่ได้มันไม่ได้ตัดต่อในคอมอะ
ดิบดิบ
กล้องเปิดปุ๊บยังมีคำสั่งผู้กำกับอยู่เลย
เออเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบโอเคพล็อตมันก็โง่ๆตามแต่ก็คือสไตล์มันนี่แหละเพราะมันแบบมันเลยแบบอะไรวะ <laughs> มันเลยเออเออมันมันก็บันเทิงดีแล้วก็ แอบดูเบื้องหลัง แอบดูเบื้องหลังกองถ่ายนักศึกษาซึ่งเป็นเบื้องหลังของหนังเรื่องกิเลสสี่ซึ่งผมได้ดูกิเลสสี่มาแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ไม่รู้นะดูแล้วรู้สึก คือโอเคเขาความพยายามของเขาใช่แบบว่าใช่พยายามออกมาเป็นงานมีความตั้งใจแต่แบบเห็นหนังตัวจริงอ่ะมันเหนื่อยมากอ่ะรู้สึกแบบ โอ้ความตั้งใจของเขา กลายมาเป็นหนังที่แบบ
อะไร แปลก
มันแปลกๆใช่ก็เลยแบบ เออไม่รู้สินะ <laughs> แต่มันก็ดูเรื่อยๆอยู่นะก็เบื้องตัวเบื้องหลังเขาคงดูตัวหนังจริงๆมาแล้วมันก็เลยแบบว่าเออเหมือนดูดิมันอะไรกันของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆเอื่อยหน่อย
อืม
เพราะวันนี้ดูไม่เยอะก็ดู อ๋ออ๋อชอบชอบอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> มันรู้สึกมันก็จริงๆชอบเนื้อหามันนะ
เรื่อง ครับ
เรื่องอิ่มอุ่น
อืมอ่า
<laughs> คือแบบเนื้อหามันแบบว่าจะลงสังคมมากแต่แบบ คือจริงมันก็ดูเพลินอ่ะคือมันดูเพลินดีทั้งๆที่เรารู้ว่ามันตามสูตรทุกอย่างที่ชอบไม่ใช่หรอกชอบการสะบัดหน้าหนีมากมันทำให้รู้สึกว่าโอ้หนังเรื่องนี้มันแบบว่ามี
ครับ
มันหา
อะไรพูดถึงกันมันทันที <laughs> แบบสะบัดหน้าหนีทั้งตัวนางเอกตอนที่เล่นแอปอายุแล้วก็ทั้งตัวแบบ
ตัวร้าย
ไม่รู้ตัวร้ายแบบโผล่มาแป๊บเดียวแล้วมันก็เชิดหน้าแบบสะใจมากอ่ะ
อืม
เมียน้อยเมียน้อย
เออแบบโอ้โหละครช่องเจ็ดมาเองอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเออวันนี้ก็ดูไม่เยอะเออ
ครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอเพิ่มอีกเรื่องนึงขอเพิ่มอีกเรื่องนึง
อ่า
นะ
เดี๋ยวขอเพิ่มอีกเรื่องนึง
พี่ตุพี่ตุ้ยรอบสองมา
ขอเพิ่มอีกเรื่องนึงชอบชอบเรื่องนี้มากๆแอบตะโกนเออ
แอบตะโกน
มองมาเห็นพอดีเลยเป็นแอนิเมชันน่ารักน่ารัก
โอ้ใช่ใช่ใช่น่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักอ่ะแบบ แบบเออชอบชอบชอบ เอ็ม วี ใช่ไหมเป็น เอ็ม วี เนอะ
ครับ
เอ็ม วี น่ารักแบบว่าชอบแบบชอบมากเลยแบบอยากตะโกนบอกรักผู้ชายแต่มีมีหน้าผาโผล่ขึ้นมาบังอะไรอย่างงี้เออน่ารักมากเลยว่าลายเส้นอะไรแบบดูดีลงตัวทุกอย่าง
ครับผม
A บวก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 
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อ๋อวันนี้
เนี่ย
วันนี้ชอบหลายเรื่องครับแต่เอาที่แบบคลั่งที่สุดคือแอมเฟตามีนของกันแสงแก้วครับมันตลกมากมากพี่แกไม่บรรยาบรรยังเหี้ยอะไรทั้งนั้นเลยมันคือแบบ แกแบบเหมือนกับยัดมุกถีบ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 กูแบบโอ้ตลกขำตลกมากแล้วแกแกเหมือนแกเล่นมุกในการทำหนังเป็นอะคือแบบแต่ละมุกมันไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปแบบขำพอเพียงครับแล้ว แล้วมันตลกลงตัวมากครับชอบหนังพี่แกมากครับรอครับกันแสงแก้วครับ ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมาก
มาแรงมาก ครับ